สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้นที่ถามถึงเข้ามานะครับ ก็คือ MOONG นะครับ ช่วยดูหุ้น MOONG นะครับ สมาชิกถามถึงเข้ามานะครับ เราก็มาดูกันนะครับ บริษัทนี้นะครับ เราก็มาดูในเว็บไซต์นะครับ ก็จะเจอว่าบริษัทมุ่งพัฒนาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเว็บตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับ ทุกท่านเข้าถึงได้นะครับ ทีนี้เรามาดูราคาวันนี้นะครับ วันนี้วันที่1นะครับธันวาคมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักนะครับ พักครึ่ง ราคาล่าสุดตอนนี้ก็ 5 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ มองในเชิงพื้นฐานนะครับ เราไม่มองในเชิงกราฟหรือเก็งกำไรนะครับ เรามาวิเคราะห์ดูในเชิงพื้นฐานว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการของผมก็คือเราก็เข้าไปดูในหัวข้อต่างๆนะครับ เริ่มจากหัวข้อข่าวนะครับ สิ่งที่ผมจะดูก็คือผลดำเนินงานนะครับ ไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสที่3นะครับ ซึ่งประกาศออกมาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ เมื่อกลางเดือนที่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเจอนะครับ พบว่ากำไรดูดีนะครับ ดูดีเพิ่มขึ้นนะครับ พอสมควรนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้นะครับ หุ้นก็ทำกำไรได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราเจอไตรมาสล่าสุดนะครับ สิ่งที่ผมจะทำเสมอก็คือผมก็จะเอากำไรต่อหุ้นนะครับ 0.11 เนี่ย นี่คือ 1 ไตรมาสถูกไหมครับ ปีหนึ่งก็มี 4 ไตรมาส เราก็คูณด้วย 4 นะครับ คิดในใจง่ายๆนะครับ ได้ 44 0.44 นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวเลข EPS ทั้งปีนะครับ หรือ 0.44 นี่แหละ คิดประเมินพื้นฐานโดยใช้ PE 10 เท่านะครับ นี่คือเซฟสุดนะครับ ปลอดภัย เอาแบบว่าช่วงที่มันค่อนข้างปลอดภัยหน่อยนะครับ บางท่านอาจจะมองว่า PE 20 เท่า 30 เท่านั้นอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ มันจะคิดยาก ผมเอาเลข 10 คิดง่ายนะครับ เราก็จะได้พื้นฐานที่ 4.40 บาทเราได้ตัวเลขในใจแล้วนะครับ 4.40 บาท เป็นราคาพื้นฐาน นี่คือวิธีการประเมินนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูข่าวต่างๆ แล้วก็บวกลบกันในสมองเรานะครับ ชักกระเยาะกันไปมา เจอข่าวร้าย เจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ปรับลด เจอสิ่งที่ดีแล้วก็ปรับเพิ่มนะครับ นี่คือวิธีการวิเคราะห์ของผมนะ ผมใช้วิธีนี้นะครับ แต่เบื้องต้นผมก็ได้ตัวเลขแล้วในใจ 4.40 บาท เจอราคาล่าสุด 5 บาท ถูกไหมครับ ผมมองว่า เอ้ย มันก็ยังแพง ทำไมมันถึงแพงอ่ะ ผมต้องหาต่อนะครับ ผมก็ไปเปิดดูภาพรวม ตอนนี้ก็ PE ก็ 11 เท่านะครับ ดูดีนะ แล้วก็ Price per book ไม่ถึง 1 ดูดีนะครับ ผลตอบแทนโออาจจะถือว่าโอเคกำลังดีนะครับ 3.6 ก็ไม่ได้สูงก็ไม่ได้น้อยนะครับ ก็ดีกว่าหลายๆตัวนะครับ ถ้าเราพอใจปันผลเราก็อาจจะพิจารณาซื้อหรือสะสมได้นะครับเพราะว่าตัวเลขต่างๆมันก็เริ่มดูดี ทีนี้เราก็ดูว่ามันทำอะไรนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะ ก็ดูจากเว็บไซต์เขานะครับกดเข้าไปดู นี่ก็คือเว็บไซต์นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมดูนะครับผมก็จะดู ผลิตภัณฑ์และแบรนด์ของเขานะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ ก็คือมี4กลุ่มนะครับ ผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็ก ของใช้ส่วนบุคคลนะครับของใช้ในครัวเรือน อาหารและเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงวัย นะครับผมก็เริ่มไล่ดูนะครับ เอาแม่และเด็กก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์นะผมมองอย่างนี้นะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์นมขวดนมต่างๆนะครับ อาหารเสริม นะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดนี่ก็คือแบรนด์นะครับนี่คือแบรนด์ของเขา นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็ธุรกิจผู้สูงวัยเนี่ยนะครับตอบ โจทย์เทรนด์อนาคตนะครับเป็นยุคผู้สูงวัย โอ้นะครับนี่ก็คือ ธุรกิจนะครับก็คือผ้าอ้อม แผ่นรองซับนะครับ ทำความสะอาดแบบเปียกนะครับอาจจะเป็นทิชชู่เปียกต่างๆนะครับ นี่ก็คือ แบรนด์ของเขานะครับก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับเป็นธุรกิจที่น่าสนใจโมเดลธุรกิจโอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ไปดูภาพรวม ผมก็เลยเริ่มจะชอบตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ MOONG ทีนี้เราไปดูว่า งบดุลนะครับสามบรรทัดแรกเป็นไงนะครับดูว่ามันเติบโตหรือเปล่านะ ปี 60 สินทรัพย์ 800 ล้านนะครับประกอบด้วยหนี้สินและทุน โอเคดูภาพรวมนะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นทุกปี นะครับโอ้ดูดีนะครับหนี้สินล่ะหนี้สินก็ยังคงไว้ได้นะครับไม่ได้เพิ่มมากมาย เทียบกับทุนแล้วดูดีนะครับ ส่วนทุนเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือเติบโตครับชัดเจน นะครับ เป็นหุ้นที่เติบโตยังคงเติบโตอยู่นะครับ ถือว่างบดุลดูสวยนะครับ งบดุลดูสวยสินทรัพย์ 1,300 Market Cap เท่าไหร่ครับ Market Cap 800โอ้โหราคานี้ผมมองว่ามันก็ไม่แพงคุ้มนะครับต่ำกว่าสินทรัพย์นะครับต่ำกว่าทุนอีก นะครับ Market Cap ต่ำกว่าทุนอีกก็โอเคนะครับ แล้วก็หุ้นตัวนี้ก็ มีการ เพิ่มทุนมาเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นหุ้นปันผลหรืออะไรก็ตามนะครับมีการเพิ่มทุนเข้ามา ส่วนรายได้นะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มไม่มากนะครับเพิ่มทุนก็เพิ่มไม่เยอะนะครับ ส่วนรายได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ทรงๆนะครับผมมองว่าทรงๆนะ800 ล้าน 900 ล้านนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุมต้นทุนได้ดีนะครับทำให้กำไร ยังคงทำได้ดีแล้วก็ มีกำไรสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ กำไรสุทธิเองก็ถือว่ายังคง อยู่ในเกณฑ์ที่ นะครับ100 ล้านนะประมาณการนะครับอาจจะมีเกินบ้างแล้วก็ไม่ถึงนะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่มันยังคงทรงๆนะครับกำไรก็คือเสถียร นะครับแต่เป็นหุ้นบริษัทเติบโตเรื่อยๆนะครับจากกำไรที่มันสะสมเข้ามา แล้วก็กำไรต่อหุ้นทั้งปีนะ อันนี้49นะครับ แล้วก็77 52 34ก็อาจจะสวิงหน่อยนะครับแต่ผมมองว่าอาจจะอยู่ นะครับในเกณฑ์นี้นะครับไม่ได้หวือหวามากมายนะครับอาจจะขึ้นไปถึง7บาทพื้นฐานนะ5บาทอย่างนี้นะครับ 4-5 บาท ส่วนปีล่าสุดเนี่ยที่เราประเมินไว้เมื่อกี้ก็คือ4.40 บาท นะครับแต่ถ้าเป็นปีที่แจ่มหน่อยก็7บาทกว่าเพราะราคานี้ผมมองว่าถ้าเราพอใจปันผลเราก็สะสมได้เลยครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต้องคิดมากเลยมันก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าถูกนะครับแล้วก็เป็นเทรนที่อนาคตก็น่าจะโอเค นะครับอัตรากำไรสุทธิก็ดูดีนะครับ 10% ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่เป็นหุ้นที่ดูดีทีเดียว นะครับแล้วก็ มูลค่าทางบัญชีเองก็6บาทนะครับตอนนี้ก็ถือว่าราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี แล้วก็ Market Cap ก็ต่ำนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่เติบโตเรื่อยๆนะครับหุ้นตัวนี้เดี๋ยวผมต้อง list เก็บไว้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับลงมาซื้อเพิ่มนะครับขึ้นไปก็ปล่อยไปนะครับ ถ้าเราพอใจปันผลเราก็จัดไปนะครับ แล้วก็ free float นะครับก็โอเค นะครับดูดี เป็นธุรกิจ เจ้าของนามสกุลเดียวกันเลยนะครับ 4-5 อันดับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจตระกูลนะครับเป็นธุรกิจครอบครัว นะครับ แล้วก็หนี้สินระยะสั้นไม่มีเลยนะครับดูดีทีเดียว กำไรสะสมเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ500 ล้านปีนี้600 ล้านนะครับ กำไรสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ รายได้เองอาจจะมีลดลงบ้างนะครับ รายได้อาจจะทรงๆ แต่ต้นทุนลดนะครับต้นทุนลดรายได้ลดต้นทุนลด ก็เลยยังคงรักษากำไรได้ดีนะครับค่าเสื่อมก็ตัดน้อยลงหน่อยนะครับ โอ้งบยังดูดีนะครับงบดูดี จากนั้นนะครับ เรามาดู เรื่องของจังหวะ นะครับจังหวะของกราฟ ทีนี้พอเรามองภาพกว้างๆนะผมมองภาพรวมนะครับเป็นกราฟเดือน เราก็จะเห็นนะครับผมก็จะเห็นเลยตั้งแต่เปิดมานะครับ เพราะฉะนั้นฐานมันอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่คือเป็นฐานที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับ4.90 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวรับ เหลือ4.60 บาท จุดนี้นะครับ เป็นฐาน นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าใครที่ จะสะสมหุ้นตัวนี้นะครับใครทุนต่ำ นะครับผมมองว่าถือยาวได้เลยนะครับเพราะว่า เทรนตัวหุ้นเนี่ยมันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วราคาตรงนี้เองก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะเป็นจุดที่มันอยู่กึ่งกลาง นะครับ ของฐานพอดี พูดง่ายๆคือถ้ามันลงมาก็ซื้ออย่างเดียวครับสะสมอย่างเดียวขึ้นไปเราก็ไม่ต้องตามนะครับผลตอบแทนเองก็ 3-4% ก็ถือว่าคุ้มนะครับ จริงๆมันจะมีจุดซื้อแถวๆนี้นะครับนี่คือ Sun Indicator ที่สัตซื้อนะครับตรงนี้ก็บอกซื้อก็คือแถวๆ 3-4 บาทตรงนี้นะครับ คือใครที่เข้ามาทันช่วงนี้นะครับสัญญาณ Indicator นะครับบอกซื้อก็ สะสมแถวนี้ถือยาวได้เลยนะครับ จุดนี้เองก็ ผมว่าไม่ถูกไม่แพงนะกันนะครับใช้คำนี้นะเพราะฉะนั้นลงมาก็สะสมขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องตามนะครับนี่คือแผนที่ผม ถ้าผมจะซื้อตัวนี้ผมก็จะวางแผนอย่างนี้นะครับ ลงมาซื้อขึ้นไปผมไม่ซื้อผมไม่ตามนะครับ แล้วก็งบมันก็ โอเคนะครับดูจากงบ นี่ก็คือ ดูพื้นฐานแล้วดูกราฟจังหวะของกราฟเทคนิคนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ